ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ตรงนี้นั้น เดือนแห่งความรักนะครับ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวพุธยังคงครองอยู่ในนะครับครองอยู่ในเรือนการงานเรือนที่ 10 ก็ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ คำว่าปัสสาวะเกณฑ์หรือองค์เกณฑ์นั้นเป็นโยกเกณฑ์นะครับที่ดีที่เด่น นะครับเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์ Astrology นะครับลัคนาราศีเมษเป็นลัคนาราศีสัตว์ใหญ่ถ้ามีดาวที่ไปครองอยู่ในภพที่ 10นะครับบังคับดวงดาวก็ตามที่บอกไปนั่นแหละก็ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ ซึ่งก็หมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีเมษ จะมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างมากทีเดียว มีความก้าวหน้าขึ้นนะครับแล้วก็อะไรที่คุณลงทุนลงแรงทำเรื่องไปแม้ว่ามันจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งแต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมานั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าดาวเจ้าตัวของท่านนั้นคือดาวอังคารเนี่ยมันโคจรเดินหน้าไปอยู่ในภพการเงินไปอยู่กับราหู นะครับไปอยู่กับราหู ชาวเมษต้องระวังเรื่องคำพูดโทสะตัวเอง นะครับอย่าไปทำอะไรที่แบบไปเรียกแขกเข้ามาหรือเขาหมั่นไส้นะเอ้ยต้องบอกให้ดาวอังคารเวลาไปอยู่กับราหูเนี่ยมันต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปโชว์ออฟอะไรมากนะหรือว่าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่คุณยังดำเนินการอยู่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยก็อย่าไปเที่ยวพูดมากเดี๋ยวระวังเถอะคนก็จะ เอาไอเดียคุณไปทำหรือเขาอาจจะเกิดความหมั่นไส้ขึ้นมาก็ได้เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า ดาวราหูตรงนี้นั้นก็มาจากเรือนลาภะ นะครับดาวราหูก็มาจากเรือนลาภะแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวลัคนาราศีเมษ อะไรที่คุณทำอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว ทำต่อไปครับแต่อย่าพยายามไปโชว์ออฟหรือทำตัวเด่นมากเดี๋ยวจะเป็นภัย นะครับเพราะว่าดาวอังคารตนุลักษ์เนี่ยไปอยู่กับราหูดาวเกตเล็งเข้าไปอีก นะนี่แหละครับคือนัยยะสำคัญที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ส่วน ในเรื่องของการเงินนั้นต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์ดาวศุกร์มาครองอยู่ในภพลาภะ นะนั่นก็หมายความว่าการเงินของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะดีอย่างมากทีเดียว แล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ปุตตะหมายความว่ามีโอกาสที่จะมีรายได้ยิบย่อยเข้ามาหลายทางอาทิตย์ กับศุกร์ยังเป็นคู่สมพลด้วยผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะครับก็ถือว่าดีทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักโคจรไปอยู่ในภพลาภะ ไปอยู่กับดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของดาวราหู ชาวลัคนาราศีเมษที่ยังโสดนั้นมีโอกาสจะได้เจอกับเพศตรงข้ามและเป็นการเจอแบบไม่น่าเชื่อครับเหมือนเขาเพิ่งอกหักมาเขาเพิ่งบล็อกเก็ตมาแล้วเขามาเจอเราเขามาชอบเราอะไรประมาณนั้น นะครับส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วคู่จะนำโชคลาภต่างๆมาให้ มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากกระติงและเตือนไว้ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษแล้วเพิ่งคบหาเพิ่งดูกัน อย่าเที่ยวไปเป่าประกาศไปโพธนาให้ชาวบ้านเขารู้มาก นะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะพลิกล็อกได้อย่าลืมนะครับว่าดาวศุกร์ดาวความรักเนี่ยไปอยู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ส่องแสงไปถึงดาวมฤตยูเจ้าแห่งความพลิกล็อกเลยก็ขอให้ดูให้ดีก็แล้วกันนะครับยังไงก็แล้วแต่ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษโชคดี ไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล